ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปาล์ม ดีค่ะกลับบ้านแล้วเนอะ
อันนี้อันไปสอยมะม่วงมา
มีมะม่วงกินน้ำ อ่ะน้อยพับปากพับปากถุงให้ป้าหน่อย พับ อืม แกะเอาดูนี่แกะเอาเนี่ยนี่ ปีนอ้อ ร้อนจัง ค่ะนี่ได้มักพริกหลายอยู่เด้อนี่ประมาณสิบกิโล นี่ค่ะบักพริกมันฮ้อนบักพริกมันฮ้อนนนอยากกลับบ้านแล้วร้อน ไปกลับซาเล้งกันเดี๋ยวให้น้องปายถือกล้องเนอะ เดี๋ยวเราก็กลับบ้านกัน
รีบไปเร็วๆค่ะแดด
แดดร้อนประมาณเที่ยงครึ่งบ่ายโมงฮะ
พี่มูก พี่มูก
ขี้มูกเลยเหรอ แย่แล้ว ขี้มูกอะไรลูกฝนกสิมานี่ค่ะ ไปเฮากลับบ้านกัน บิ๊ก หอนไม่อารมณ์แล้วบิ๊กอารมณ์
มะนาว อ้าว
ไป หนุกไหม
ฮัลโหล
หนุก
ไปไหนก็สนุกอยู่
กลับบ้านกัน เมื่อวาน
แม่แม่
ฮะ
น้ำมันจะท่วม
น้ำมันจะลดน้ำท่วมเมื่อวานน้ำขึ้นสูงเลยเมื่อวานนะ อ่ะเอ
แม่แม่โอ๊ยเจ็บหลังดิ
๊ อ่ะกินไปกินไป หมดแล้วเหรอ เม็ดมันแห้งหมดหรือยัง
นั่งเอาไว้ค่ะ
อ่ะกินก่อนลูกกินก่อน บ่ายโมงแล้วหิวข้าว เบิ่งเมื่อช่างมาหาสิได้จากกิโล
นี่นะคะแม่
เบิ่งมืดฟ้ามืดฝนเลยนะนู่นนะคะเออ แดดฮ้อน ฝนตกมาแดดเอาเฮ็ดสิออกจากอีหยังสิออกแน่เนาะ นี่มืดตึ๊บมืดตื้อเลย พาเด็กๆขึ้นมักม่วงนะให้เด็กน้อยเก็บพวกหนูสิขึ้น เอามากินบ้านเอาของยายให้เลย อ้าฮ้อนหลาย อยากกลับบ้าน บ่พารถออกจะเครือโดดขึ้นโดดลงอยู่ ไปทุกที่ที่มีฉันนะ กลับบ้านกัน ค่ะ นะ น้ำสะใสเลยค่ะบรรยากาศตอนบ่ายนี่ฝนสิลงอีกนะนี่ มันเอ้าบ่ไหวแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายพงตอนเย็นนี้จะเอาไปขายบ้านกวนบนนะคะมักพริกนะ เดี๋ยวพาเด็กซิ่งก่อนดียังยิ้มลมอยู่สวนบ่มีลมเลยฮอนเอาจนว่าย่านเป็นลม เสาสามสเต็ปนะนะมอฮอนแหง นี่ค่ะ โอ้ คือเมฆครึ้มฝนแดดแดดแล้วก็สิตก ถ้าเบิง เป็นหวัดแล้วฮอนแหงโหด เมื่อวานตากฝน ลูกดีเอ้ย เก็บมักพริก เออ มะโมบอกคือใหญ่แท้
เออก็ต้นมะม่วง
ซื้อต้นมะโม แม่นบ่
เออเรา
เบิ่งวิวเนาะ ขากลับ
ขากลับโชคดีได้มะม่วงมาด้วย
เออ ขากลับโชคดีคันบ่เคยแงนเบื้องต้นมันจักเทื่อไปก็บ่แงนคิดว่ามันบ่เป็นไง เอาพอเห็นเด็กๆบอกหิวมะม่วงปลาเมฆว่าซั่นแงนขึ้นไปอยู่ต้นเบิกปลาเมฆสิขึ้นให้ซั่นดอก กินแทนข้าวนะหิวข้าวกะลงทองได้นะ เนาะไปเนาะ แซ่บ
เราต้องมีใครอยู่มะม่วง
บ้านเฮา มีแค่วิวแบบนี้แหละ อืม
น้ำตื้นลงแล้วค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิไปเตรียมขายอไปยกยอเดี๋ยวฝนมา เรียกหลายงานหลายแล้วบ่ได้หันหยังเลยหนูจักอะหยังเป็นอะหยัง <laughs> เออ ตัดขามาแล้วยังไม่ได้เอาเขามาบ้านเอามาวัด เอามาจัดขาว่าสิลงมองไหนอะไรเนี่ยค่ะนะ ต้องเอา จะลงกว้างๆจะหกศอกเจ็ดศอกเข้าไปโยกยอกันนะ เออ เข้ามาป่าอย่างนี่ก็เย็นดีนะ ออกป่าอย่างแล้วก็ฮ้อน แมลงก็กรีดได้เลยนะนี่ต้นมันแห้งแล้ว อาบน้ำได้แล้วขึ้นไปเด้อ
ค่อยกินข้าวข้างหน้า
ฮะ
ให้กินข้าวข้างหน้า ให้
เฮาสิเฮ็ดหยังกิน โอ้โอ้โอ้กระโดดกระเต้นเลยนะ
อร่อย
เออโอ้
โอ้
อยากกลับบ้านดีใจได้กลับบ้าน อิ้ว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  โอ้
ว้าว
ตาย
ออกจากโลกนะ มันหลุม อย่าเล่นค่ะ
เป็นหลุมเป็นบ่อนะทางบ้าน
อร่อยที่สุดด้วยเนี่ย
เอออร่อยที่สุดเลย
โอ้
เกือบบ่มีที่แรกว่าเอาบ่หมักม่วงเฮ้อบ่หิว ก็เลยใส่ตะกร้าไปไปเพื่อก็นั่งกินเอากินเอา คนที่บ่หิวนั่นแหละแห้งกินเอาละ เอาหัว อันนี้คือมะม่วงไอ้หยัง
มะม่วงมัน
เขียวเสวยหรือเปล่า แม่นบอก
มะม่วงมันเยอะ
ไอพริกบังเบิดเลยนี่ ค่ะ มะพริกเฮาได้หลาย
เพื่อนบอกเพื่อนบอกว่าเป็นมะม่วงผสม
ผสมเหรอผสมอะไรกับอะไร
มะม่วงแม่หนูบอกว่ามะม่วงอัน
ค่ะ แยกย้ายกันก่อนนะกลับบ้านเดี๋ยวอาบน้ำค่อยมากินข้าวกัน ค่ะนี่ได้ประมาณสิบกิโลนี่แหละ ค่ะ ค่ะ ฮะ เอาไหนมาจอดเลย ไหนจอดมา ควักมาเลย เดี๋ยวกินไอติมกันเนอะ
เขาจอดอยู่หน้าเฮือนนั้นแล้ว
หน้าบ้านยาย
ว่าตอนนี้
บ้านป้าเบียร์
รถไหลรถไหลรถไหล
ดีค่ะ
รถไหล
อ่ะสวยมากเลยเบ็ดเสร็จแล้วได้แปดกิโลนะคะวันนี้ยังไม่ทันได้เลือกหมากนาวออกนะ เก็บมารวมเลยแปดกิโลนะคะ ค่ะถ้าผู้ใด จะมาหนักแต่ค่าส่งนะคะนะพริกอยู่บ้านเฮามันก็บ่ค่อยแพงนะแต่ตามตลาดขายโลละหกสิบแต่ว่าค่าส่งนะ มันมันค่าส่งนะร้อยยี่สิบอืมหมักพริกนะค่าส่งร้อยยี่สิบแล้วก็ค่ากองอีกยี่สิบบาท ยังมารวมค่ารถได้ค่ะอันนี้ค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ